กลับมาอีกครั้งกับรายการ จี บี Gamer Studio นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำฟาร์มเห็ดนะครับ วิธีการหาเห็ดนะครับ อ่า เป็นอย่างไรไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมจะขอพูดเกี่ยวกับทฤษฎีในการปลูกเห็ดก่อนนะฮะ เห็ดน้ำตาลกับเห็ดแดงนะครับ จะสามารถปลูกได้ในพื้นที่ที่แสงต่ำกว่า ไม่ต่ำดิ ต้องมากกว่า สิบสอง นะครับ ตั้งแต่ สิบสอง ขึ้นไปถึง สิบห้า นะครับ ก็คือพูดง่ายคือมืดนั่นแหละ โอเค และทีนี้ อ่า จะกล่าวถึงเจ้าคุณสมบัติของดินนี้นะครับ เจ้าดินเนี่ยครับ ที่อยู่ในไบโอมไทกะฮิลมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด อ่า มันสามารถใช้แทนเจ้าดิน มันอ่านว่าอะไรวะ ไม ไมซัม สักอย่างแหละ แต่เนี่ยอ่านว่าน่าจะอ่านว่าปอซอมั้งครับ <laughs> ผมไม่แน่ใจเนี่ย เนี่ย เจ้าดินนี้นะฮะ นี่นะครับ อ่า มันสามารถใช้แทนได้นะครับ สามารถปลูกเห็ดได้กลางแดดเปรี้ยงๆอย่างนี้เลย เนี่ย เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ทำให้เห็ดโตได้ครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ทำให้เห็ดโตได้ตามปกตินะครับ นี่ เริ่มเลยนะครับ อ่า ครับ แต่สิ่งที่ผมจะมาสอนในวันนี้นะครับ คือวิธีการหาเห็ดโดยที่เรา ยังไงวะ ไม่ต้องปลูกเห็ดในห้องมืดๆนะครับ สำหรับคนที่มีงบประมาณในการหา Bonemeal นะฮะ ในกรณีแรกนะครับ ก่อนอื่นให้เราทำการวางบันไดนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นหินนะฮะ เพราะเวลาเก็บเห็ดมันจะได้ไม่ตีกระเด็นนะครับ เพราะว่าเวลาเก็บเราใช้ขวานเก็บนะครับ ขวานเป็นอุปกรณ์ที่ตีบล็อกเห็ดได้เร็วที่สุดนะครับ ผมเลยแนะนำให้ใช้เป็นหินดีกว่านะครับ เพราะขวานจะได้ไม่ตีไม้หลุดนะครับ จากนั้นให้วางแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ถมไปเลย เป็นแบบนี้เลย โอเค เป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่ครับ จากนั้นให้เราวางบล็อกตรงนี้อันหนึ่ง นี่ให้สลับเป็นแบบเนี้ย อันนี้ตีออกไป อ่า พอได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เราหาเห็ดมาครับ เห็ดไหนก็ได้ ปลูกได้เหมือนกันนะครับ เห็ดที่เราต้องการจะใช้ครับ จากนั้นให้เราทำการวางบล็อกอุดตรงนี้ไปก่อนนะครับ ให้มันมืดอย่างเงี้ย เราก็วางเห็ดลงไป แล้วก็ตี ตีออกก่อนนะครับ ถ้าไม่ตีนี่ปลูกให้ตายก็ไม่โตฮะ อ่า จากนั้นก็ทำการเอา Bonemeal มาใส่ นี่ เป็นไง ปลูกได้นะครับ แม้กระทั่งกลางแดด ครับ จากนั้นให้เราเอาขวานมาครับ นี่ผมจะเก็บให้ดูนะครับ แล้วก็ตีเก็บเลย จะเป็นการได้เห็ดที่เร็วกว่าเราไปรอปลูกในห้องมืดๆนะครับ เพราะมันโตช้ามากนะครับ นี่ เดี๋ยวดูนะครับว่าได้กี่อัน ครับ ได้มา ยี่สิบ อันครับ สิบเก้า อันแหละ เพราะเมื่อกี้ผมมีหนึ่งอันในตัว ลงทุน Bonemeal นะครับ อย่างน้อยก็ไม่น่าจะเกินสามอันหรอกครับ เวลากด อย่างเมื่อกี้ผมกดอะใช้อันเดียวเอง ถือว่าไม่เปลืองนะครับ กับการที่เราได้เห็ดมาเยอะขนาดนี้นะครับ ก็คุ้มนะครับ ทีนี้เรามาลองกับเห็ดแดงมั่ง เดี๋ยวผมเอาเกมโหมดกัน ปิดตรงนี้นะครับ วางเห็ดแดงลงไป ตีอันนี้ออก แล้วก็วาง เอ้ย แล้วก็ใส่ Bonemeal อ่า อย่างนี้ใช้สามอัน เปลืองนะครับ <laughs> ใช้สามอันเนี่ย เราก็ตีครับ ตีตามปกติ ก็จะได้เห็ดมานะครับ โชะโชะ เรียบร้อย แล้วก็เดินเก็บ นี่ ได้มา สิบเก้า อันเหมือนกันครับ แหม เท่ากันเลย มันจะแรนดอมนะครับ มันไม่ได้เท่ากันทุกรอบหรอกครับ อ่า ทีนี้สำหรับคนไม่มี Bonemeal ล่ะ สำหรับคนไม่มี Bonemeal นะครับ ผมแนะนำว่าให้สร้างห้องมืด <laughs> เป็นวิธีเดียวนะฮะ ที่จะหาได้ ไม่ก็มีวิธีหนึ่งก็คือไปนรกครับ ในนรกจะมีเห็ดแดงกับเห็ดน้ำตาลเต็มเลย ครับ หลายๆคนถ้าสังเกตนะครับ มันเข้าไปก็เจอแหละ แม่งเกิดเต็มเลยครับ เนี่ยเราก็ไปเดินเก็บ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 ในนรกเอา ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for forever.